สวัสดีครับผม XFIRE วันนี้จะมาแนะนำโปรแกรม Idle อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ไม่ต้อง Login Steam เพียงแค่เราเปิด Steam ทิ้งไว้นะครับ หลายคนกลัวที่จะใช้โปรแกรม Idle Master ตัวนี้นะครับ หลายคนกลัวโดนแฮ็กเพราะว่ามันต้อง sign in ก่อนที่จะใช้โปรแกรมนี้ drop การ์ด แต่ที่จริงแล้วมันก็ไม่มีอะไรหรอก ผมใช้มาหลายปีแล้ว ถ้าโดนแฮ็กนี่ Steam ผมคงโดนไปนานแล้ว โอเค เข้าเรื่องกันเลยดีกว่า โปรแกรมตัวนี้นะครับ ชื่อว่าโปรแกรม Idlr มีเพื่อนใน Steam แนะนำมาให้ใช้นานแล้ว แต่ไม่ได้โพสต์ทำคลิปลงสักที มีน้องเมย์แนะนำมา โอเคครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูโปรแกรมตัวนี้นะ โปรแกรมตัวนี้นะครับ การใช้งานก็ง่ายๆ อยากจะ idle เกมอะไรล่ะ เดี๋ยวมาดูสถานะ Steam ผมก่อน เดี๋ยวผมจะเข้า Steam มา โอเค ตอนนี้ไม่ได้เข้าเกมอะไรทั้งนั้นนะครับ ไม่ได้เข้าเกมอะไรสักอย่างเลย อ่า มาดูตรงนี้อีกที หน้าแรก หน้าหลัก โปรไฟล์ ไม่ได้เข้าเกมอะไรทั้งนั้นนะครับ ขึ้นออนไลน์อยู่ในขณะนี้ อ่า เดี๋ยวมาดูที่กลับมาดูโปรแกรมต่อ การตั้งค่าให้มันรันเกมนะครับ โดยมาตั้งค่าตรงนี้ ไฟล์ที่ชื่อว่า steam app id dot ini เป็นไฟล์ Notepad นะครับ กดคลิกขึ้นมา อันนี้ สมมติว่าผมจะให้มันรันเกม Arma สาม กับ DayZ นะครับ ก็แปลรหัสมา รหัสอยู่ตรงไหน รหัสเกมมัน รหัส ไอ ดี ร้านค้าเกมมัน เข้ามาที่ Steam ครับ ก็สมมุติว่าผมจะรัน Arma สาม ใช่ไหม ไปที่หน้าร้านค้า เอาตัวเลขข้างหลังมานะครับ ตัวเลขข้างหลังคำว่าแอป ของ Arma สาม มันจะเป็น ตรงนี้นะครับ แอป หนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์เจ็ดสี่หนึ่งศูนย์ นะครับ เอาเฉพาะตัวเลขมาใส่ ปึ๊บปึ๊บ อันนี้ เดซี ก็ สองสองหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ โอเคครับ เสร็จแล้วก็กดเซฟ กด save เสร็จแล้วปิดไปเลย เสร็จแล้วมากดตรง idle dot exe นะครับ กดเลยปึ๊บ มันจะขึ้นสถานะมาว่า Steam is running คือโปรแกรม Steam ของเราเปิดใช้งานอยู่ running อยู่ แต่ยังไม่ได้เข้าเกม ถ้าจะให้มันทำงานนะครับ กด select all ตอนนี้มันขึ้นว่าศูนย์เกม active ยังไม่มีเกมใดทำงาน กด select all นะครับ แล้วก็กด start รอแป๊บหนึ่งปึ๊บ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 อ่า หลังจากกด start ไปแล้วมันจะขึ้นว่าสองเกม active ตอนนี้ผมใส่มาแค่สองเกมไง คุณจะใส่สักร้อยเกมพันเกมก็ได้ แต่ข้อแม้มีข้อแม้อยู่ตรงที่ว่า ต้องมีเกมในคลังคุณเท่านั้น เดี๋ยวจะ refresh ให้ดูหน้าสถานะผมอีกทีหนึ่งปึ๊บ นี่ครับกำลังอยู่ในเกม DayZ ทั้งๆที่ผมไม่ได้เข้าเล่น เอามาสามด้วย นี่นะครับ เอามาสามกำลังใช้งาน DayZ กำลังใช้งาน ในขณะที่เกมกำลังใช้งานอยู่นะครับ เราจะเล่นไม่ได้ ฉะนั้นถ้าจะเล่นเกมอะไรก็ไม่ต้องโลภมาก ก็ปิดมันไปก่อน ปิดได้ครับ สมมติว่าผมอยากจะรันเกม เกมอะไรดีวะ อ่ะ เกมคนไทยแล้วกัน Home Sweet Home นะครับ บ้านหวาน ก็ผมก็จะไปที่หน้าร้านค้าปึ๊บ แล้วก็เอาตัวเลขมา กลับมาที่หน้าโปรแกรมอีกที หน้าไฟล์โปรแกรมนะครับ เข้ามาที่ steam app id dot ini เหมือนเดิม เอาเฉพาะตัวเลขนี้มานะครับ Copy อันนี้ไม่สำคัญ ไม่สำคัญลบทิ้งไป อันนี้ผมจะตั้งชื่อว่า home เอช เอ็ม เอช แล้วกันครับ แล้วก็เท่ากับเว้นวรรคทีหนึ่ง แล้วก็ใส่ตัวเลขแอปไป ตัวเลขหน้าร้านค้าไปนะครับ แล้วผมก็กดเซฟปึ๊บ เดี๋ยวต้องหยุดก่อนนะครับ เพราะมันรายการมันจะไม่ขึ้น ถ้าทำเลย พอผมกด stop นะครับ มันก็จะไม่ขึ้นรันอยู่ ไม่ได้ขึ้นมาออนไลน์ในขณะนี้ ไม่ได้เข้าเกมใดๆ เดี๋ยวผมปิดโปรแกรมไปก่อน จากนั้นเปิดขึ้นมาอีกทีครับ ปึ๊บ เอาละ ขึ้นมาสามเกมละ เดี๋ยวผมจะกด select all ปึ๊บ กด start ครับ หนึ่ง สอง สาม DayZ Home Sweet Home สถานะนะครับ สามเกม Active สามเกมใช้งานอยู่ในขณะนี้ เดี๋ยวมาดู <coughs> อ่ากำลังอยู่ในเกม Home Sweet Home เราต้องที่ไม่ได้เข้าเล่นหรอก นี่นะครับ เกมที่รันอยู่ มาดูหน้าคลังเกม กำลังใช้งาน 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 แบบนี้ง่ายไหมครับ กลัวโดนแฮ็กไหมครับ ก็ไม่ต้อง ที่จริงมันก็ไม่มีอะไรแฮ็กหรอก คนเรามักกลัวกันไปเอง เพราะมันแฮ็กง่ายมาก แฮ็กยากมากนะครับ ไม่ใช่แฮ็กง่ายมาก Steam มันแฮ็กยากมากนะครับ ถ้าใช้เปิดใช้ Steam Card ผ่าน ยืนยันผ่านมือถือ แนะนำให้ตั้งค่าไว้นะครับ แต่ถ้าโทรศัพท์หายก็ชิบหายเมื่อนั้น ต้องติดต่อ support วุ่นวายเลย ผมเคยแบบมือถือเปิดไม่ติด แล้วลง Windows ใหม่ กว่าจะติดต่อ support ได้ โอ้โห โคตรนาน Steam ครับ ดีทุกอย่าง เสียอย่างเดียวตรง support แย่ คือคนมาแจ้งไปเยอะ เหมือนเรานี่แหละ โอเคนะครับ มันจะเลือก เราจะเลือกหยุดทีละเกมก็ได้นะครับ สมมติว่าผมจะเลือกหยุดข้างล่าง เกมล่าง Home Sweet Home นะครับ ผมจะเอาเครื่องหมายถูกออกหมดก่อน แล้วก็ติ๊กเครื่องหมาย Home Sweet Home มันเดียว แล้วก็กด Stop ปึ๊บ มันก็จะขึ้นว่า สองเกม Active เดี๋ยวมาดูที่ฐานะหน้า Steam โอเคครับ Home Sweet Home ก็ไม่ได้รันแล้ว มันจะมาขึ้นของ DayZ แทน ก็อย่างที่บอกนะครับ คุณจะ idle เป็นร้อยเป็นพันเกมก็ได้ แต่มีข้อแม้ว่าคุณต้องมีเกมอยู่ในคลังเท่านั้น เกมนอกคลังไม่ได้ โอเคนะครับ ตามนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Download ไว้ให้ที่ใต้คลิปแล้วกัน โอเคครับ ขอลาไปก่อน มีอะไรสงสัยก็โพสต์ถามใต้คลิปแล้วกัน ถ้าว่างๆเดี๋ยวผมจะมาตอบ ไม่ค่อยได้เข้าด้วย สวัสดีครับ